เฮ้อใช้เวลานานมากครับกว่าจะ set up ตัวม่านได้ โอ้เพิ่งเห็นเจาะไปแล้ว6รู สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้านพกกล้องนะครับ ในวันนี้พ่อบ้านจะมารีวิวเจ้านี่ครับ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้จะมารีวิวม่านไฟฟ้านะครับของ Tuya นะครับ เป็นระบบแบบ Zigbee นะครับ ไปดูกันว่ามีวิธีการติดตั้งยังไง แล้วก็มีวิธีการ set up ยังไงให้บ้านของเราเป็น smart home แล้วก็มีม่านไฟฟ้าใช้แบบนี้ครับ
สำหรับเจ้าตัว Tuya Zigbee ตัวนี้นะครับ สิ่งที่ได้ก็คือตัวมอเตอร์ครับ มีปุ่มสั่งงานมาให้แบบนี้ 3 ปุ่มนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้เปิดมาจะเป็นตัวที่เอาไว้ยึดกับสายรูดม่านหรือลูกปัดของเรานะครับ ซึ่งจะมีตัวยึดกับสายม่านมาให้ 3 แบบ แบบนี้ครับ ขึ้นอยู่กับขนาดและความถี่ของตัวลูกปัดนะครับ แล้วก็นี่ครับจะมีปลั๊กไฟมาให้นะครับ แบบนี้ครับ โอเค เสร็จแล้วเรามาติดกันเลยครับ มาอันดับแรกก็คือวัดความสูงต่ำให้พอดีกับสายม่าน อย่าให้สายหย่อนเกินไปนะครับ เสร็จแล้วก็เจาะรอบแรก โอ้โห ไม่ลึกพอครับใส่น็อตไม่สุดไม่แน่นนะครับ สุดท้ายต้องเจาะใหม่ โอ้โห ใช่ครับ จริงๆเขาใช้แค่ 2 ผมเจาะไป 6 เลย เจาะลึกไม่พอ 2 เจาะเตี้ยเกินไปอีก 2 กว่าจะได้สุดท้ายเจาะไป 6 รูครับ โอ้โห เจาะทำไมเยอะแยะ
โอ้โห เพิ่งเห็นเจาะไปแล้ว6รูเขามีไอ้นี่มาให้ใช้นะ ตัวอย่างแบบเนี้ยใช้ง่าย <laughs> ทาบเอาเลย แล้วก็เจาะ <laughs> ไม่ต้องงมแบบผม โอ้
หลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเซตเจ้าตัวนี้กัน อันดับแรกกดค้างที่ปุ่มรีเซ็ตครับ จริงๆเขามีที่กดมาให้ด้วยนะ แต่ผมไม่เห็นอีกแล้ว กดค้างจนไฟแดงกระพริบ แล้วเราก็กดเปิดแอป Smart Home แล้วก็ไปกดที่ปุ่มบวกที่มุมขวาบนนะครับ แล้วก็ไปที่กลุ่ม Small Home ครับ แล้วก็เลือก Curtain Zigbee ครับ กด Confirm ว่าไฟที่ตัวม่านของเรานั้นยังกระพริบอยู่ครับ โอเค รออีกสักครู่ครับ สักพักเขาก็จะเจอเจ้าอุปกรณ์ม่านในแอปแล้วล่ะครับ ต่อมาก็คือการเซตการเปิดปิดของม่านนะครับ อันดับแรกก็คือการล้างข้อมูลเก่าๆก่อนครับ เพื่อเป็นการรีเซ็ตระดับสูงสุดและล่างสุดของตัวม่านของเรากันครับ วิธีการก็คือกดเข้าไปที่ปุ่มรีเซ็ต1ครั้ง จะมีไฟแดงกระพริบ1ครั้ง แล้วเราก็มากดปุ่มขึ้นค้างไว้นะครับ กดจนกว่าไฟจะมีสีแดงกระพริบขึ้นมาอีก1ครั้งครับ ถือว่าเป็นอันล้างซีนสูงต่ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเราก็เลื่อนม่านไปไว้บนจุดบนสุดที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มหยุดครับ หลังจากนั้นนะครับ กดปุ่มรีเซ็ต1ครั้งให้ไฟแดงกระพริบแค่1ครั้งนะครับ จากนั้นกดปุ่มบนตามอีก1ที แล้วก็กดปุ่มรีเซ็ตตามอีก1ครั้งครับ ไฟสีแดงจะกระพริบอีก1ครั้ง อันนี้ถือว่าเราเซตจุดเปิดสุดของม่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราก็เลื่อนม่านมาที่จุดล่างสุดนะครับทำเหมือนเดิมครับ กดปุ่ม reset 1ครั้ง ให้ไฟสีแดงกระพริบ 1 ครั้งนะครับ จากนั้นกดปุ่มบนตามอีก 1 ที ย้ำว่ากดปุ่มขึ้นด้านบนนะครับ ไม่ใช่ปุ่มลงล่างนะแล้วก็กดปุ่ม reset ตามอีก 1 ครั้งครับ ไฟสีแดงจะกระพริบ 1 ครั้ง อันนี้ถือว่าเราเซตจุดล่างสุดของม่านเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเราทำถูกต้องนะครับ ในแอปของเราเนี่ยจะสามารถบอกเปอร์เซ็นต์การขึ้นลงของม่านเราได้แบบนี้ครับ
Hey Google ปิดม่านห้องทำงาน
โอเค กำลังปิดม่านห้องทำงานอยู่
Hey Google เปิดม่านห้องทำงาน
ไอ้ดิวเริ่มใช้งานม่านห้องทำงานอยู่เลยนะ
ใช้เวลานานมากครับกว่าจะ set up ตัวม่านได้ หลายชั่วโมงเหมือนกันกว่าจะเข้าใจคำสั่งของมัน ลองไปทำกันดูนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้พ่อบ้านพกกล้องกันด้วยนะครับ วันนี้พ่อบ้านพกกล้องไปแล้วครับบาย